สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดโพน้อยนะครับตำบลกะหวันนะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับน้องหลอ
ครับวันนี้มีสาระดีๆที่จะนำเสนอกับท่านผู้ชมรายการด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ
วันนี้วัดนี้นะจะมีงานบุญใหญ่นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับมีนาคมนะครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับมาร่วมบุญนะครับมาร่วมทานกันนะงานผูกพระสีมาเป็นงานบุญใหญ่แห่งวัดโพน้อยแห่งนี้นะน้องหลอ
ครับหนึ่งถึงห้ามีนานี้
ใช่ครับ
และเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ
เอาละครับข้างในจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปกราบนมัสการคุณเจ้าว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรกันบ้างขอเชิญนะครับท่านผู้ชมนะครับขอเชิญติดตามผมไปนะครับ
เชิญ เชิญครับ
ขอเจริญพร มายังพุทธบริษัทผู้ใจบุญทั้งหลายทั่วประเทศ วันนี้ได้มีโอกาสเนื่องในวัน ผูกพัทธสีมาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดภูน้อยแห่งนี้ หรือเรียกว่าวัดภูน้อย ตำบลกระหวัน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้ อยากให้เชิญชวนญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้มาร่วมมาเป็นกุศลโดยทั่วหน้ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยมท่านใดประสงค์จะมาร่วมทำบุญรับเป็นเจ้าภาพ ลูกนิมิตลูกบริวารยังมีจำนวนหลายลูก นับร้อยขึ้นไป นั้นทางวัดอยากจะเชิญชวนท่านผู้ใจบุญทั้งหลายได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน ในวันดังกล่าวคือวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ปัจจัยเหล่านี้ที่ได้มาอาตมาอยากจะทำ สร้างศาสนวัตถุโดยเฉพาะโรงเรียนการศึกษา ของเด็กซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนการกุศลในพระพุทธศาสนา ตอนนี้มีเด็กจำนวนเกือบห้าร้อยชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างวัดต้องรับภาระโดยเฉพาะอาหารกลางวันอาหารเช้าเสื้อผ้าอาภรณ์ การศึกษาเราเรียนเหล่านี้ล้วนให้ กุลบุตรกุลธิดาได้มีการศึกษาฟรีทุกอย่างมีรถรับส่ง ก็เป็นภาระที่วัดจะต้องหาเงินหาทองเพื่อจะ มาพัฒนาด้านการศึกษาโดยเฉพาะในเขตอีสานใต้ ซึ่งการศึกษาก็ยังมีอุปสรรคอยู่หลายอย่างโดยเฉพาะการศึกษาของเด็กของเยาวชน วัดจึงเปิด โรงเรียนเอกชนในพระพุทธศาสนาขึ้นมาตั้งแต่อนุบาลถึงม หก ม.ปลายมี ครูบาอาจารย์อยู่ประมาณสามสิบห้าชีวิต ก็ทำหน้าที่ ได้รับความอุปถัมภ์จากมหาเถระสมาคม กระทรวงศึกษาธิการซึ่งอาตมาภาพก็มีภาระ ที่อยากจะส่งเสริมเด็กให้มีการศึกษา มีความรู้ให้ทันในส่วนกลางจึงพยายามที่จะ สร้างส่วนปัจจัยที่ได้มาจากการสร้างอุโบสถ ก็อยากจะสร้างเมรุซึ่งอย่างนี้วัดกำลังขาดเมรุอยู่ อย่างเดียวหมู่บ้านนี้ยังไม่มี เมรุ การสร้างเมรุก็อยากจะสร้างให้ ทันสมัยโดยที่ไม่ต้องมีควันอยากจะทำให้ แบบเขตกลางในกทมเพราะฝุ่น แล้วก็ควันไม่มีสุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงปกปักรักษาญาติโยม ผู้ใจบุญทั้งหลาย จงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ มีอายุวรรณะสุขะพละ บริบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศทุกท่านทุกคนเทอญ